สวัสดีครับ ผมเฟรนจาก He-Ro Reptile นะครับ วันนี้ครับเราจะมาอัปเดตลูกงูปียี่สิบสองนะครับ ชุดใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเลย จะมีชุดนี้ที่ลอกคราบแล้วนะครับ อีกชุดหนึ่งที่ยังเข้าคราบขุ่นๆเลยนะฮะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมมากันที่คอกแรกนะครับ อ่าคอกนี่ก่อนดีกว่า เอ้ยนี่ก่อนก็ได้ คอกนี้นะฮะเป็นแม่เป็นบัตเตอร์นะครับ ส่วนพ่อเป็น Mystic Potion นะครับผม อ่าก็เราจะได้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะครับ เป็นงูขาวสองนะฮะ อ่าก็จะมีโมฮาวีผู้นะครับ อ่า ห้าพัน บาทนะครับ โมผู้จะมีอยู่สองตัวนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ห้าพัน เช่นกันนะครับ โมผู้ ข้อนี้จุล้วนอีกแล้วนะครับ อ่า แล้วก็จะได้เป็นมิสติกผู้นะครับ ห้าพัน เช่นกัน นี่ครับ ข้อนี้จริงๆนะครับ มันต้องตีเป็นโมจาวี slash มิสติกนะครับ แต่ว่าเราดูออกกันได้ง่ายๆนะครับ ผมเทียบให้ดูนะ นี่อ่ะมา นี่นะครับ ข้างนี้คือโมนะฮะ ข้างนี้คือมิสติกนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับว่ามิสติกเนี่ยจะดำกว่าโม แล้วก็เส้นกลางหลังของโมมันจะออกแบบออกแนวเหลืองๆอ่อนๆนะครับ แต่ของมิสติกมันจะออกแนวทองๆเหลืองทองนะครับ อ่า แล้วก็ข้างตัวโมจะขาวกว่านะ เห็นไหมชัดๆเลยเนี่ย อ่า นี่อะไรนะครับ แล้วก็เราจะได้เป็นเบลนะครับ โมฮาวี slash มิสติกมาสองตัวนะครับ แต่เฟนมองว่าน่าจะเป็นเบลมิสติกบัตเตอร์นะครับ ทั้งคู่เลย นะครับ เพราะว่าอะไร มีเส้นกลางหลังนะครับ ชัดๆเลยทั้งคู่เลยเนี่ย ในกล้องน่าจะยังไม่ค่อยเห็นมันยังเด็กอยู่ นะครับ ก็ หมื่นเก้าพัน ทั้งคู่นะครับ ส่วนตัวนี้ตอนลอกคราบเหมือนเขาน่าจะขูดกับแหลกนิดหน่อย ก็ เป็นรอยถลอกนิดนึง เดี๋ยวพอลอกคราบอีกสักคราบสองคราบก็หายนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรไป ไม่ต้องกังวล ก็ตีเป็นบัตเตอร์นะครับ มิสติก slash โมฮาวีแต่เฟนมองว่าเป็นมิสติกนะ ก็บอกผมไปให้ก่อนเลยนะครับ อ่า เพศผู้ทั้งคู่นะครับ หมื่นเก้าพัน นะครับ โอเคมาจบกันไปที่คอกแรกนะครับ เก็บก่อน เพราะมันป่วนมากเลย โอเค มาต่อกันที่ข้อที่สองนะครับ คอกนี้นะครับจะมีอยู่สองตัวนะครับ อันนี้นะครับแม่เป็น normal นะครับ ส่วนพ่อจะเป็น banana pinstripe het pied นะครับ female maker นะครับ เพราะฉะนั้นลูกที่ไม่ใช่ banana ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ อันนี้คือ normal นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ het pied นะครับ เพศผู้นะฮะ สองพัน บาทนะครับ อ่าเบาๆสำหรับมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงนะครับนี่คือราคาเบาเบาที่สุดของงูบอลไพทอนแล้วนะครับผม โอเค ส่วนตัวนี้นะครับจริงๆสีมันจี๊ดมากเลยนะครับแต่ว่ามันเขาเข้าเข้าคาบอยู่นะครับ ขุ่นควักเลยเลยสีไม่สวยเท่าไหร่นี่เป็น Banana Pinstripe ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ต Het Pied เพศเมียนะครับ อ่าราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ บอกแล้วตัวเนี้ยสีเจ็บมากส้มปิด นะฮะ ห้องนี้ที่มีสองตัวแล้วก็จะมีของชุดแรกนะครับที่ยังอยู่นะครับชุดแรกเนี่ยมีเอามาอยู่สิบตัวออกมาสิบตัวตอนนี้โดนจองไปแล้วประมาณ แปดตัว เหลืออยู่สองนะครับอ่าสองที่เหลือก็คือเบลนั่นเองนี่ มาลูกมา อ่านี่นะครับ อ่านี่นะแต่ว่าเบลคู่นี้ครับจะมีเป็นตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้จะเป็น Butter Mystic นะครับเหมือนที่บอกเลยมีลายกลางหลังนะ ส่วนตัวนี้เฟคิวเป็นบัตโมนะครับเพราะว่ากลางหลังเขาค่อนข้าง clean เลยแล้วก็ขาวจั๊วะนะครับ อ่าแต่ใครบอกว่าบัตมิสติกไม่ขาวล้วนไม่ใช่ไม่ดีนะฮะจริงๆเฟนรู้สึกว่าบัตมิสติกอะ work นะเพราะว่าอะไรสมมติถ้าเรามีโมเมียใช่ไหมครับเรา Butter Mystic ไปเข้าอย่างเงี้ยฮะเราก็จะมีโอกาสได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงูขาวใช่ไหมครับโดยแบ่งเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเบลนะครับเพราะว่าบัตเตอร์ไปชนกับโมใช่ไหมแล้วก็อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น Mystic Potion นะครับก็คือเป็นงูเทานั่นเองเพราะว่าเป็นโมไปชนกับมิสติกคุ้มมากๆนะครับออกมาคอกเดียวได้ทั้งขาวทั้งเทาเลยบอกเลยว่าเจ๋งมากๆเอาไปลุ้นได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาททั้งคู่นะครับเพศผู้ ครับผมชุดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเฟนจะมีมาอีกเรื่อยๆนะครับยังไงถ้าสนใจแบบไหนหาแนวไหนงบเท่าไหร่ทักมาได้นะครับเพราะว่าถ้าลูกค้าฝากหาเนี่ยเฟนอาจจะส่งให้ก่อนที่จะโพสต์ขายหรือถ่าย YouTube อีกนะครับก็คือได้สิทธิพิเศษไปเลยก็ทักมาหากันได้นะครับว่าอยากได้แบบอะไรครับผมบ๊ายบาย